สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ ในวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ในหน่วยที่ 3 ที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ตัวชี้วัดใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ การค้นหาข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพมีลักษณะอย่างไร การค้นหาข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตจะต้องอาศัยเทคนิคต่างๆในการค้นหาข้อมูล เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงตามความต้องการมากที่สุด ซึ่งการค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นมีเทคนิคในการสืบค้นข้อมูลดังนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีโทรศัพท์มือถือ ซึ่งนักเรียนก็เคยใช้มือถือในการหาข้อมูลอยู่แล้วนะคะ เราก็ใช้ตามที่เราเข้าใจก็คืออยากทราบข้อมูลอะไรก็พิมพ์เข้าไปใน Google นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการนะคะที่ถูกต้องในการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตทำได้อย่างไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราต้องการทราบข้อมูลแผนที่ประเทศไทยนะคะ เราจะหาข้อมูลเหล่านี้ได้ยังไงบ้าง ก็จะมีอยู่ 5 วิธีการด้วยกันก็คือพิมพ์คำว่าแผนที่ประเทศไทย แผนที่ประเทศไทย .jpeg นะคะ เครื่องหมายอัญประกาศหรือเครื่องหมายคำพูดนะคะ ก็คือแผนที่ประเทศไทย แผนที่ประเทศไทย site.co.th นะคะ ประเทศไทย and แผนที่นะคะ ก็จะสามารถสืบค้นข้อมูลได้นะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 1 นะคะ การค้นหาโดยใช้คำสำคัญนะคะ เป็นการค้นหาข้อมูลโดยพิมพ์คำที่ตรงประเด็นและตรงตามความต้องการลงบนเว็บไซต์ที่ให้บริการสำหรับสืบค้นข้อมูล ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อาเซียนนะคะ ก็พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ ในช่อง Google ในการสืบค้นข้อมูลนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ การค้นหาโดยระบุชนิดของไฟล์ เป็นการค้นหาข้อมูลโดยการเจาะจงชนิดของไฟล์ข้อมูลที่ต้องการ ซึ่งทำได้โดยการพิมพ์ชนิดของไฟล์ที่ต้องการต่อท้ายคำสำคัญ ที่ต้องการค้นหาบนเว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นข้อมูล ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ประเทศอาเซียน .jpeg นะคะ แล้วก็ประเทศอาเซียน .pdf นะคะ ต่อมาการค้นหาโดยระบุประเภทของเว็บไซต์ เป็นการค้นหาข้อมูลโดยเจาะจงเลือกเฉพาะเว็บไซต์ที่ต้องการเท่านั้น ซึ่งทำได้โดยการพิมพ์คำสำคัญที่ต้องการค้นหา แล้วตามด้วยคำว่า site colon และประเภทของเว็บไซต์ที่ต้องการนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประเทศอาเซียน site :co.th นะคะ ประเทศอาเซียน site :go.th นะคะ ข้อ 4 นะคะ การค้นหาโดยใช้เครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ เป็นการค้นหาข้อมูลโดยนำเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์มาใช้ในการค้นหาข้อมูล ตามตัวอย่างนะคะ เครื่องหมายอัญประกาศนะคะ ใช้ค้นหาข้อมูลที่ต้องการให้แสดงผลทุกคำในประโยคนะคะ เช่น สมาชิกอาเซียนนะคะ ตามตัวอย่าง หัวข้อถัดมานะคะ เครื่องหมายบวกนะคะ ใช้ค้นหาข้อมูลที่ต้องการให้ปรากฏคำเหล่านั้นบนหน้าเว็บไซต์พร้อมๆกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมาชิกบวกอาเซียนนะคะ ต่อมานะคะ เครื่องหมายลบนะคะ ใช้ค้นหาข้อมูลโดยระบุคำที่ไม่ต้องการให้ปรากฏบนเว็บไซต์ไว้หลังเครื่องหมายลบนะคะ เช่น อาเซียนลบขีดนะคะ อาหารนะคะ อาหารก็จะไม่ปรากฏในการ search ข้อมูลนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ การค้นหาโดยการใช้ตัวดำเนินการ เป็นการค้นหาข้อมูลโดยใช้ตัวดำเนินการมาเชื่อมคำตามที่ต้องการ ตัวดำเนินการ and นะคะ เป็นตัวดำเนินการที่ใช้เมื่อต้องการค้นหาคำสำคัญเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างเช่น สมาชิก and อาเซียน ต่อมานะคะ ตัวดำเนินการ or เป็นตัวดำเนินการที่ใช้เมื่อต้องการให้แสดงข้อมูลใดข้อมูลหนึ่งที่พิมพ์คำค้นหาลงไปนะคะ ประเทศอาเซียน or อาหารประจำชาตินะคะ การจัดลำดับผลลัพธ์ของการค้นหา จะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตรงตามความต้องการของผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้น โดยขั้นตอนการจัดลำดับผลลัพธ์การค้นหาสามารถทำได้ดังนี้ ข้อที่ 1 นะคะ พิมพ์คำค้นหาที่ต้องการ 2. เลือกการตั้งค่า 3. เลือกการค้นหาขั้นสูง 4. กรอกข้อมูลการค้นหาที่ต้องการนะคะ การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่ได้จากอินเทอร์เน็ตสามารถทำได้ดังนี้นะคะ 1. ต้องพิจารณาจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มีชื่อผู้เขียนหรือผู้ให้ข้อมูลระบุไว้ มีวันที่เผยแพร่และครั้งที่ปรับปรุง มีการอ้างอิงแหล่งที่มา บอกวัตถุประสงค์ในการจัดทำนะคะ การค้นหาข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนจะต้องเรียนรู้เทคนิคและการจัดลำดับผลลัพธ์การค้นหา เพื่อให้ได้ข้อมูลตรงตามความต้องการที่สุด และเมื่อได้ข้อมูลมาแล้วจะต้องประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลด้วยนะคะ ไม่ใช่จะนำข้อมูลอะไรมาแล้วเอามาใช้ได้เลยนะคะ ต้องสืบค้นดูและพิจารณาดูก่อนว่า ข้อมูลที่นักเรียนเลือกมาใช้เนี่ย น่าเชื่อถือไหมถูกต้องไหม เหมือนเวลาที่เราอ่านหนังสือหรือเลือกการใช้หนังสือในห้องสมุดนะคะเราก็ต้องดูว่าหนังสือหรือวารสารต่างๆที่เราศึกษาเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากแค่ไหนนะคะได้เขียนมาปีการ ศึกษาตอนไหนนะคะ เช่นถ้าเขียนนานเกินไปข้อมูลต่างๆก็อาจจะล้าหลังเกินไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ได้นะคะ ในวันนี้ครูก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจากอักษรเจริญทัศน์นะคะที่ได้ทำ present ในการใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนที่ดีนะคะสำหรับนักเรียนวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ